เป็นหยังคืออยู่ว่าซั่นน่ะนะ ฮะ รถคาบ่ อ๋อ ดูพี่น้องเลย เอาไปใช่จ้ะ อึบ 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 โอ้ อึบ น้องนุ่งตมถึกเด้อ โอ้โธ่ พี่น้องเอ้ย ป้า ตกขังนี่แล้วบาดนี้ เอา น้องนุ่ง น้องนุ่งมาจับโทรศัพท์ให้บ่าวก็ได้ เดี๋ยวบ่าวเป็นคนย่อ ให้น้องนุ่งเพิ่น พี่น้องเอ้ยเนาะ ย่อก็ได้
ขวด ระวังขวดเด้อ
อึบ บ่ต้องเอา กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทย หรือพี่น้องทางต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอาพบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านนากระทิงเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่เฮือนของน้องเดือนน้องนงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็หลายมื้อแล้วพี่น้องเนาะที่บ่าวบุญเผยบ่ได้ขึ้นมาเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้ขึ้นมาเยี่ยมยามถามไถ่กับสองครอบครัวเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมานำกันมื้อนี้ก็พร้อมทีมงานคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งบ่าวแสน บ่าวจิต บ่าวต้า บ่าวคำเพิ่น โดยเนาะ ก็ถือว่า โอ้ย ฟ้าฝนช่วงนี้ก็พี่น้องเอ้ยตกอยู่บ่เซาว่าซั่นเนาะ ทำให้ถนนหนทางก็ลำบากแน่นอนหนึ่งพี่น้องเอ้ย เปื้อนเนาะ โดย จังใดก็มาฮอดแล้วก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดสู่คู่สู่คนเข้าไปนะ ทักทายสบายดีและนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าทางครอบครัวของเพิ่นอยู่บ่ว่าซั่นเนาะ เป็นจังใดมาจังใดพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขึ้นมาสองมื้อแล้วว่าซั่นเนาะ จังใดก็ไปจ้ะพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมนำกันบัดนี้ ตอนนี้ก็เข้ามาฮอดเฮือนฮอดซานทางน้องเดือนมาแล้วเนาะ เอา ทางน้องเพิ่นสิไปไสนะ เอา สบายดีเด้อ
โดย
น้องนงน้องเดือนเนาะ โดย
โดย สบายดี
พากันไปไสอันนี้นะ
มาส่ง
โอ้ พอทางก็คือแบบเปื้อนนะพี่น้องเอ้ยเนาะ คาขี้ตม เอา เป็นหยังคืออยู่ว่าซั่นน่ะนะ ฮะ รถคาบ่ อ๋อ ดูพี่น้องเลย เอาไปใช่จ้ะ อึบ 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 โอ้ อึบ น้องนุ่งตมถึกเด้อ โอ้โธ่ พี่น้องเอ้ย ป้า ตกขังนี่แล้วบาดนี้
เยอะเด้อ
เอา น้องนุ่ง น้องนุ่งมาจับโทรศัพท์ให้บ่าวก็ได้
นี่
เดี๋ยวบ่าวเป็นคนย่อ ให้น้องนุ่งเพิ่น พี่น้องเอ้ยเนาะ ย่อก็ได้
ขวด ระวังขวดเด้อ
อึบ บ่ต้องเอา ทางเข้าพี่น้องเลย ตมเลย เพราะว่าเป็นฮอยรถใหญ่เนาะ โดย ขอบใจทั้งน้องนุ่งเพิ่นเนาะ ที่ว่าเป็นมือกล้องให้เนาะ อัพเจ้ากับเมือเพิ่นบ่
โดย
โดย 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 ผู้พี่น้องไอ้รถค้ากินนี่ เอ้า พดไม้ก็สิเอามือนำบ่น่ะ ป้า โอ้ รถกับพี่น้องเลยเนาะ ผู้ คุ้งเลย เอ้า ป้าเด้อ มันบ่หะบ่น่ะ หึ คือแบบนี้พี่น้อง
บ่ได้
เอ้า แปลว่าก่อขึ้นบ่ได้บ่
บ่ได้
คือบ่ออกรถน้องบ่ ฮะ
ไอ้ตาว่าสิเอาออกให้อยู่ แต่ว่าต้องเอาออกตีนรถก่อนแล้วจะออกได้
บ่
โดย
โอ้ มันแบบนี้ไปกันเนี่ยลำบากเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โอ้ บ่ มันเป็นชิ้นอยู่แล้ววะนี่ เอาออกที่รถก็ออกเลยนี่เนาะ
โดย
โดย โดย อาจ้ะ พี่น้องเพิ่นเลย โอ้ โชคดี โชคดี ค่อยๆ ขับเด้อ โดย ทางก็ยากพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย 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 เข้ามาหาก็เจอเพิ่น รถคาพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ย ลำบากพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ฮอดกอกรถคาเนาะ ปาดเด้อ เปื้อนนะพี่น้องเอ้ย ฝนตก โอ้ เพิ่นปลูกผักตูโพนนี่เนาะ ผักบัวหัวยังไข่ โอ้ มันเหยียบผักบัวเพิ่นได้เนาะ โดย โดย โอ้ ทางไอ้เบี้ยงไปเฮ็ดหยังเด้ สบายดีเด้อเด้อ
โดย
เตรียมมาล้างถ้วยเนาะ โดย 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 กินข้าวกับหยังล่ะ
กินมื้อนี้ยังบ่ได้กินนะ ข้าวเที่ยงจิ
โอ้ ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง
โดย ได้อยู่ ได้จิรอ ขุดแต่วานนี่
ฝนตกก็เห็นควายเพิ่นอยู่บ่
โดย เห็นอยู่
โอ้ โดย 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 ยังแต่ตอนเที่ยงเพิ่นว่าเนาะ
โดย
โดย โดย โดย ฝนตกก็เปื้อนไปเลยเนาะเอ้ยเนาะ เนาะ
แม่น
ถ้าบ่ก้อยน่ะ
เปื้อนไปเลย
ใส่คอใส่ขานี่เข้าในตู้เพิ่นเลยนี่เนาะพี่น้อง
แม่น
แฉะไปเบิดเลย เพราะว่ามันค่อยลงมาพี้ก็ไหลลงพี้เลยพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย โดย อ้าว บ่าวแสนจะเฮ็ดหยังน่ะ สบายดี
สบายดีพี่น้อง
โอ้
นี่ได้เหรอเพิ่น
นี่ได้เจ้ามื้อนี้
ฮะ
ครึ้มแท้มื้อนี้เนาะ
ครึ้มเนาะ
ตกอยู่บ่ฝนมื้อนี้
แม่นบ่
แม่น
เอาจังว่า
เนาะ หน้าเจ้าคือแบบบ่ชื่นบ่ใส เป็นหยังเนาะเจ้านี่
ครึ้มแล้วบ่แม่นเนาะ เอ้า ได้แผลแล้วนี่เนาะ
เป็นนี่ได
บ่นี่
โอ้ คือช้ำ
ช้ำได้บ่เพิ่น
เป็นนี่ไดน่ะ
มันถึกหมากัด
บ่าวแสนถึกหมา
มานี่แหละพี่น้อง
ถึกหมาขบ
หมาขบหมากัดเนาะ
เจ้าเฮ็ดได้จังเพิ่นจังขบมาน่ะ
แล้วกว่ากะย่างกับมานี่ดีๆ แล้วเพิ่น
บ่
เพิ่นห่วงลูกเพิ่น
โอ้ หมาแม่ลูกอ่อน
แม่น หมาแม่ลูกอ่อนน่ะ เพิ่นห่วงลูกเพิ่นย่างกายมาเนี่ย เพิ่นกัดบัดนี่
โอ้ ย่างกายมาซื่อๆ บ่
ย่างกาย
แบบบ่ได้เห่าบ่ได้หยัง
บ่ได้เห่าได้หยัง
ลอยหลังเลย
เลย
แบบเป็นไงอาการเนี่ย เจ็บอยู่บ่ คือได
เจ็บแต่พูดแต่วิทย์ซื่อ
โอ้
แต่ว่า
ช้ำนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ
มันบายเจ็บแล้วแต่นี่น่ะ
โอ้ แบบ
ฮะ แต่ว่าทางไอเวียงเพิ่นหาอันนั้นให้แล้วพี่น้อง
โอ้
สมุนไพรเนาะ
สมุนไพร
สมุนไพรแบบในป่าไอ้รอนนี่แหละพี่น้องบ่ได้ยากเนาะ
ทาได้บ่
ทาแล้ว
โอ้
เย็นจะจ้อยลงพี่น้องเอ้ย
บ่ โอ้แบบนี้ต้อง เอาสูตรแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ว่าเพิ่นมีสมุนไพรดีแนวใดเนาะ
แม่น
โอ้ถึกหมากัด
บ้านเฮาก็มีอยู่ต้นแบบนี้นะ
มีบ่
แม่นเคยเห็นอยู่แต่ว่า
โดย
แต่ว่าเฮาบ่จักเด้ว่า
บ่มัน
ต้องเอามาทาแบบนี้
ดีแนวใดเนาะ
ดีมันดี
โดย
แล้วก็มีมันแล้วก็มีสรรพคุณของเพิ่นเนาะ
หวยแบบนี้ก็ญาตินะพี่น้องว่าเพิ่นเนาะญาตินะพี่น้องเอ้ย
เพิ่นผูกไว้แล้ว
ผูกไว้ได้บ่
แม่นผูกไว้แล้ว
มาเมื่อก่อนเพิ่นคือบ่มีหมาเนาะ
แต่ก่อนเพิ่นว่าแต่ก่อนยังบ่ได้เอามาเด้
อ๋อมื้อนี้เพิ่นหากเอามาใหม่บ่
แม่นเพิ่นกำลังเอามา
อีกอย่างก็แบบเพิ่นบ่ดึงกับเฮาเนาะ
แม่นเพิ่นบ่ลึกนะครับ
มาใหม่พี่น้องเอ้ย
มาไม่อ่อนก็ห่วงลูกอยู่แล้ว
ของลูกเนาะ
เพิ่นเอามาพอ
โดย
ไว้เฮาไว้หยังซี่นะ
เพราะว่าเฮาใกล้ป่าใกล้ดอนเนาะใกล้ทางนะพี่น้องย่านนะพี่น้องเนาะ
ย่านนะพี่น้องเนาะ
โดยฮะจังได๋ก็
คือผลเสียงพลบ่
จังว่าอยู่แล้วข่อยว่าเนาะ ว่าคือฝนตกยันฝนมาอยู่เด้นี่
มานได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
มานบ่
มานบ่เดี๋ยวมานแต่ฝนเนาะ
มาน ฝนตกซุมื้อบ่
ฝนตกเลย
โดย ครึ้มเลยเนาะ
แม่น
ไปซะพี่น้องเอ้ยเข้าไป ทั้งน้องเดือนเพิ่น
ยัง
พ่อเพิ่นอยู่กินนี่พี่น้องเอ้ย
ยังนะ
รถเพิ่นคา ก็เลยโจมรถซอยเพิ่นเมื่อกี้นี่
เพิ่นว่ายังนะ
เพิ่นว่าเมื่อซื้อโซ่ว่ะ
อ๋อซื้อโซ่บ่
จักซื้อมาเฮ็ดหยังได้โซ่เนาะ
มาลามแกงเอาแทนจักยังเป็น
จังว่าแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ซื้อโซ่มาจักมัดหยังแน่เนาะ
เฮ้ยมันเป็นหยังเนาะพี่น้องเอ้ยแล้วบ่หยอกกันไปซื่อได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เป็นอย่างไรเด้อ
โดย ไปเจ้าจะไปทางไหนนี่
ยังอยู่นี่แหละเรา
อยู่นี่เนาะโอ้ตัดคลิปเนาะโดยหาจังใดให้เซาไว้เด้อแข่งเจ้าเด้อ
โดย
บ่ได้ไปท่ายาอีกบ่
จังหน่อยก่อนเนาะ
โอ้ให้มันแห้งก่อนเนาะ
ให้มันแห้งก่อนทาง ใครแน่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ตอนนี้เจ้าต้องระวังนะแบบนี้เลยบ่ใกล้เด้อแถวเนาะ
บ่เพิ่นผูกไว้ได้บ่เป็น
ผูกไว้แล้วเนาะโอ้ไปซะพี่น้องเลย
เช้า
โอ้ผูกไว้พุ่นบ่
ผูกไว้พุ่น
โอ้แม่นบ่เพิ่นเช่าเพิ่นไว้ใจอยู่บ่จัก เพิ่นเตรียมเอาลาย เตรียมเอาลายที่ชองอยู่บ่จักอันนี้
ได้สองมาต้า
ฮะ
มาต้า
อวตารก็ถึกกัดคือกันบ่
ได้ที่สอง
โอ้
ได้ที่สาม
ลายชามอีก
ได้สามบ่มีดอก
ยังบ่มีบ่โอ้สบายดีเด้อบ่จิตบ่คำ เป็นได้บ่ต้าคือว่าถึก
ไล่ทีหนึง
สบายดี
โดยสบายดี
โอ้ยจักแห่นจักหยังจังอันน่ะเนาะ
สบายดีเด้แต่ผู้
ซั่นบ่โอ้ไปย่อรถกินนี่เนาะพี่น้องเอ้ย คือได้ยินข่าวว่าเจ้าก็ถึกมากัดคือกันกินนี่เป็นได้เข่าบ่ของเจ้า
มันดมเบิ่งซื่อ
ลมเบิ่งซื่อบ่
ผู้นี้มินบ่กัดดอกติมัน
มันหมิ่นได้ต่ำนี่
มินบ่ <laughs> หยอกว่าหัวกันไปแล้วพี่น้องเอ้ย
สาเหตุใดโชคข่อยมันหนาบ่หรือจังใดกระบางอยู่แต่แบบว่าแบบคือว่าง่ายๆแบบชนตึกข่อยก็เงือดไปหน้าเลย้สินะ
โดย โอ เจ้าแบบชิดออกก่อน
ข่อยตื่นเด้
คือบ่เสียนว่าอ้าวกระโดดกระโดดบ่เสียนว่า
บ่
อยากลองของ
ระวังเด้อทางบ่คำบ่จิตเนาะ
วางอยู่พี่น้อง
โดยบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยใหญ่มีลายที่สามไหมเนาะถ้ามีลายที่สามนี่ยันบ่อยู่ได้ครับว่า
หอบเลยอยู่เด้เนาะ
โอ้ ครบเลือดไหลรุดบ่ได้ได้ข่อยญาติแท้เนาะพี่น้องเนาะ
บ่ได้ มานี่มันก็ซำว่าครบแบบเขาแห้งหรือก็เจ็บได้
โดย พี่น้องเอ้ยระวังระมัดระวังกันไป
โดย
ฝนก็สิตกแล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ลงเม็ดแล้ว
พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็พากันเก็บเครื่อง เนาะว่าคำเพราะว่าฝนตกพี่น้องเอ้ย ทุบเครื่องเข้าในก่อน
ไปในเพิ่น
โดย ทุบเครื่องเข้าในพี่น้องเอ้ยฝนตกเนาะโหลงเม็ดอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ ฟ้าโอ้ย โยดลงเลยพี่น้องเอ้ย ขางออยู่บัดขากลับออกนี่
โดยเนาะสบายดีเข้ามาบ่เผยเข้ามา
เข้ามาบ่ ป้ามันบ่เต็มกระท่อมมันบ่ตู้เพิ่นบ่นี่
ว่าแล้วคอยนั่งไปเนี่ยเนาะ
สิมีบ่นั่งบ่เช่าอยู่บ่นี่
อืม นี่เอาเพิ่น
ผู้
ไทยเลย
ไทยหรือบ่
ไทยอ่ะ
อันแดงบ่เดียวนี่บ่อื่นบ่แม่นบ่
หมองอื่นนี่ก็แม่นอยู่แต่ว่ามันบ่เข้าเด้
โอ
มันบ่ซ้ำคือมันซ้ำแต่หมองตัวหมองห้อยเขียวตัวนี้
้ คือสำมองเดียวนี่แบบที่แห้งหน่อยนึงเนาะ
หมองเดียว ที่แห้งนิดนึงเพราะว่าตัวนี้แหละที่รู้สึก
เจ็บแสบบ่
ภาพโลดนะ
โอ้
เป็นยังพี่น้องเอ้ยนะ
เจ้า ต้อง ขอของดีนะบอต้าเด้อ
ของดีอย่างอีก
เอา หมาคบหมากัดบ่เข้าเด้บอต้าก็คือถือกันเมื่อกี้นี่ว่า
เนาะ
ข่อยทกไว้แล้วเนาะ
แสดงว่าบอต้านี่
ข่อยเฮียนมวยจีนวะ
มวยจีนไปได้มวยยังไงไปนะมวยไทยนี่
ฉันบ่
มวยไทยแบบ
โอ้ไทย
มวยไทย
บ่ย้านนะ
มวยไทยไง
แบบท้าทายบ่
ท้าทายแบบตั้งการดนะ
โอ้โดย หยอกว่าวัวกันไปได้พี่น้องไงเนาะ
มวยไทยเด้อไป
เออแต่ถ้าหากได้สองเทื่อบ่จักเทื่อแล้ว
เอ้า
อ้าว
คุยเลย
บัดเท่ากับบัดเดียว
พี่น้องเลย
บ่เป็นยังเขามีแต่ว่าเอาเครื่องเข้ามาไว้นี่เนาะมันจะไม่ยากคนกันมาอีก
แม่น
เครื่องไฟนี่ก็ได้
ตกแบบไปตาม
มันเอ้าได้อยู่นี่เนาะ
หางุนมีกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตกแล้วบ่แดดเลยพี่น้องเลย โอ้ทางงานยังคึมเลยว่าเด้อ
เออนี่บ่ได้นั่นบ่ได้กลางที่ได้บ่นี่น่ะ
แต่ว่า
มันแดด
ดินช่วงดินชายเพิ่นฝนตกนี่เจือนอยู่บ่เนาะ โดยไปเบิ่งพี่น้องเลย ลำบากเลยพี่น้องเลยฝนตกเนาะ ลำบากการไปการมานี่แหละพี่น้อง อ๋อเพิ่นก็เอาดิน บล็อกเนาะมากั้นไว้พี่น้องเลย โดย แต่ว่าทางนี่ ก็คือเห็นเลยพี่น้องเนาะ เป็นโซ่เป็นห้องไปเลยเนาะผู้ ตัดผลตัดไม้ใช่
มาเป็นหยัง
โดย ทางน้องๆเพิ่นก็ยังเข้าไปในบ้านอยู่พี่น้องยังบ่ออกมาเนาะ โดย ไปพี่น้องเอ้ยไป สดผลก่อนเนาะ ได้อยู่หรือบ้าเนาะสองคนก็
มามา
ยกง่ายพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ยกง่ายเพราะว่าฝนตก
แห้งหลายยันนั่นลิอันว่ามาว่าแล่นทั่วตัวแล้วฮะ
โอ้ ว่าดอก
เราแห้งผู้ชุดแต่พันคิดอยู่ฮะ
โอ้อ๋อคนกล้ามกล้ามพี่น้องเอ้ย
เนื้อเนาะ
ง่ายเตียงเข้ามาบ่นี่พี่น้องเอ้ยฝนตกเนาะ โอ้ย
บ่ถือเบื้องได้นี่
ฮะ
หมุนหมุนหมุน
เอาเจ้ากับมันวิ่งแล้วบ่ครับเนาะโอเคเอาอะไรเลย
เดี๋ยวเอ้ามันบ่ได้นะฮัน
ตึกฝน
ว่านะมันฝนมันถือมิดฝนแล้วมันอยากลอยเลย
เดี๋ยว แมน
มาในไม่ฉะนั้น โอ้ลายชุบเจ้าก็ได้ฉันก็กัดดีได้
โอ้คักแล้วพี่น้องเลย
เพิ่นมักไว้ที่บ่
ฮะพี่น้องตอนนี้ก็ ทางน้องเดือนกับน้องนุ่งเพิ่นมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โอ้มาแล้วมาแล้ว อะไรบาทสิรับรถได้อยู่บ่บาทนี่
ได้แล้ว
โอ้ เป็นจะได้เมื่อเอาโซ่มาได้มาอยู่บ่
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
โดย น้อง เดิน
โอ้โซ่นี่บ่
โดย
โอ้ เสียไม้ยังโซ่บาทนี่
มัดมา
โอ้เพิ่นเอามา ผูกมาไว้พี่น้องเนาะเพราะว่า
เออเอาใช้นะ
<laughs>
อีแฟลช
เอาเพิ่นอยากลงบ่
บ่ก็อินเจ้า
ทางไหนลงบ่ ลงบ่
มาผูกว่าแสนก่อนเด้อ
ลงบ่
อะไรมัน
ลงบ่อมลงบ่ ลงบ่
หันมันบอก
เออถามแม่เพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวเพิ่น
บ่ได้
ผูกมาไว้ก่อน
นี่หน่อยๆแล้ว
ฮะพี่น้องเอ้ยน้องเดือนเพิ่นสิไปไสถามมันก่อน น้องเดือน สิไปไสน่ะ
เอาเฮ็ด
เจ้าเฮ็ด
โดย
โอ้ ไผจะพี่น้องเฮ็ดหยังเด้น้องเดือนเพิ่นว่านี่ เพิ่น โอ้โทษโทษมื่นแท้นี่ โอ้ฝนตกพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าไปเอาเฮ็ดว่ะ
โดย
จักสิแม่นเฮ็ดหยังล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังได้ออกฝนตกนี่เนาะเฮ็ดปวกบ่เฮ็ดหยัง
ขาว
เฮ็ดขาวเนาะ
โดย
โอ้โห โอ้แบบออกใกล้ๆเลยนี่เนาะ
โดย
มาเกขาวแกงแค่หน่อไม้เด้เนาะ
แม่น
แซ่บไปได้พี่น้องเลยเนาะ เห็ดขาวพี่น้องเลยเนาะ โอ้ โดย พอดีแกงได้เด้อนี่
โดย
ต้องมีเหมือดให้น้ำแน่ไปแกงแค่หน่อไม้บ่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าแกงแต่เพิ่นนี่เฉพาะแกงบ่ซำนี่เนาะ พอพี่น้องให้ต่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งพี่น้องเลย พี่น้องไปเก็บไทยหาคู่กันเนาะ เห็ดปวกนี่กูว่าเนาะเต็มโพนนี่
แม่น
<coughs> สิว่ากันจิ้มเอาจิ้มเอาเบิ่ง ช่วงเห็ดปวกออกว่าแถวนี่
ออกอยู่
ออกอยู่เนาะ
โดย
พี่น้องเลย เก็บสนองมันก่อน เห็ดขาวพี่น้องเลยเนาะ ไปทางน้องเพิ่นมาแบบ แกงเมื่อใช้กับหน่อไม้
โดย
แซ่บพี่น้องเลย น้องเดือนกินข้าวเที่ยงนะบ่
ยัง
อ๋อ มันบ่หลายเนาะขอนเพิ่นใหญ่ๆกว่าเนาะ
แม่น
แถวป่าคือสิออกอยู่ได้ทำมาหาเลาะนี่เนาะ
โดย
ได้อยู่ได้นี่ที่เขา เอาว่าให้ขาวออกแล้วพี่น้องฝนตก เด็กสิได้กินได้ยังกินเที่ยงอย่าไปเลยอันตอนเที่ยงนี่
ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้เนาะ
ไม่โดย
อ๋อเบิดแล้วพี่น้องเลยเนาะ เพราะว่ามันบ่หลายเนาะพี่น้อง ต้องแบบไปหาในป่าเนี่ยที่สิได้อยู่พี่น้องเลยเนาะ
โดย
โดยไปใช่พี่น้องเลย เก็บพอได้เมื่อใส่แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้โดย
พอแบบเอาน้ำนัวเพิ่นแหล้วเนาะ ไปพี่น้องเลยเนาะ โดย เบิ่งหาน้องเดือนได้ลายแต่บอกกินครับ โอ้พออีกแกงกับไทยกับหน่อไม้พี่น้องเลยเนาะ
โดย
โดย คอยย่างเด้อ มื่นได้อพี่น้องเนาะ แกงหน่อไม้ได้เพิ่นว่าเนาะพี่น้อง วันนี้กับผ้าพ่นกับแบบหลังพึ่มพั่มอยู่เนาะ
ขาคนถึงอ่อนวะว่านี่เขาไปทาเบิ่ง
โดย
แล้วก็ FC เพิ่นว่า
ที่แท้ซื้อลิงก็
โอ้ทางเอื้อยเพิ่นก็
ประมาณ50
เฮ็ดหยังได้ขุดโพนขุดเพนน่ะพี่น้องเอ้ย
แต่มี USC มาถามกันมาอยู่ว่า ได้คือบ่ซื้อรถไถว่าซั่นนะ
โดย
รถไถอยู่
อ๋อ เพิ่นจะขุดเฮ็ดหยังได้โพนบัดนี้เนาะ โอ้โดย
เอาวางกระถิ่นนะ
ได้เอื้อยขุดเอาปวกไปเกลือปลาบ่
อ๋อ ขุดโพนนี่แหละเนาะ
โอ้ ยันว่ามีปลาเนาะ ตุ้ยตุ้ยอยู่หั่นว่าเนาะ
เว้ยแต่ขุดแล้วมันแข็งก็เลยแบบมีเวียกอื่นก็เฮ็ดเวียกอื่นก่อนนะ
เฮาเจิดลงไปซี่แบบ ปลูกหยังได้ใส่เนาะ สิงามผัก
จังว่า เอื้อยว่าย่านบ่ได้ปลูกอยู่ เพราะว่ามันบางกลางที่เอื้อยว่าสิปลูกเฮือนหั้นนะ
อ๋อ บางกลางนี่บ่
โดย บางกลาง
โอ้ แม่นๆ พี่น้อง
มีแต่เจิดให้มันเพียงซื่อ
โดย โดย ฮะ จังใดก็คือแบบซับไปเรื่อยๆ นะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย อย่าให้มันเพียงซื่อ
แบบฝนตกอยู่คือแบบคือแข็งเนาะ
แข็งเนาะ เออ บ่แห้งใช่ไหม มันบ่เข้าใช่บ่นะ
ขุดไปขุดไปได้ก็มีแม่มันได้พี่น้องเอ้ย โพนเนี่ยเนาะ
โดย
โดย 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 ฮะ ใช่พี่น้องเอ้ย เอื้อยเพิ่นขุดโพนก่อนเนาะ
โดย
ตอนนี้กินข้าวเที่ยงยังบ่จักนี่เนาะ ยังอยู่ว่าเนาะ โอ้ ทางน้องเดือนเพิ่นสิไปหาเด้มากินเที่ยงมื้อนี้เนาะ
สิไปเอาหน่อไม้
เพิ่นว่าสิไปหาหน่อไม้พุ่นน่ะเนาะ โดย หาหน่อไม้ทางใดเด้เนาะ โดย ไว้ไปถามน้องเดือนเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
โดย โดย หาจังใดก็ค่อยขุดไปเรื่อยเด้อ
ขุดไป
มันแข็งก็เซาเนาะ โดย โดย หามาพี่น้องเอ้ย ฟ้ามืดฝนก็สิตกลงแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเนาะพี่น้องเนาะ ฝนฟ้าก็สิตกลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวบุญเผยก็สิขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปติดตามกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะ โดย โดย พี่น้องเอ้ย ก็คือสิประมาณนี้ครับนี่ ทางน้องเพิ่นไปเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ มาไว้ใส่แกงหน่อไม้เพิ่นน่ะเนาะ ทางน้อยน้องเดือนเพิ่นไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย หาจังใดก็ไปติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะ โดยก่อนอื่นก็ขอขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวบุญเผยด้วยดีเสมอมา ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ ที่ว่าบ่กดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยไปพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ โดยสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไปพบพ้อกันกับบ่าวบุญเผยคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวบุญเผยขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดี บ๊ายบาย